นี่ขั้นตอนขั้นตอนนี้จะเป็นแบบเห็ดแหลมๆไว้หึงมันนะเนาะ เผื่อว่าเวลาฝนตกลงมาเราจะบ่ให้ น้ำฝนซึมหันเนาะ แม่เพิ่นก็จะใส่หึง
มัดแม่ใช่มัน
ต้องได้มัดสองคนเลยเนาะ นี่ทุกคนขั้นตอนสุดท้ายเนาะตัวนี้จะ เลี้ยวเป็นพิเศษเนาะก็จะสูงๆ นี่เห็นไหม สุดแล้วตัวที่สอง แล้วก็จะมัดเลยได้บัดนี้ นี่คนตอนนี้บ่าวเทคอยู่ที่ไห่เขาเจ้าเนาะ บรรยากาศถือว่าดีดีทุกคน เนาะตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมง อ่าหยังเนาะตอนช่วยๆ ตอนนี้ประเทศขึ้นมาอยู่ที่ไห่ล่างถึงเทิงพี่เนาะบรรยากาศถือว่าดีคักเลยทุกคนเดี๋ยวบางสิให้เบิ่งจุดนี้นะ บรรยากาศ นี่ ไห่ล่างนี้มีบักเดือยให้กินหอมทุกคนนะ นี่จะเป็นลูกเดือยเนาะ เขาเจ้า อ่าเกี่ยวไล่แล้วเนาะ เรามาเจอ เที่ยงล่างนี้เนาะคัก เขาเจ้าก็พวมที่จะ อ่า กูนะทุกคน เขาเจ้ากำลังกูเขาเนาะมื้อนี้เขาเจ้ากองเขาพร้อมเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งเขาเจ้ากองเขาเนาะ อันนี้ก็สนามเพิ่นเพิ่นกำลังกะเกียม แต่งกินช่วยเนาะ เพิ่นจะแกงผักกินว่าซั่นเด้ <laughs> ไม่จ้อง <laughs> ให้ทุกคนออกมาจากเที่ยงเนาะ ก็จะเลี้ยวเห็นวิว เป็นวิวไฮเขาก็เจ้าเนาะตอนนี้ถือว่าเขาสุกเรื่องเต็มท้องไฮท้องนาท้อง เลยทุกคนเบิ่งไหม เนาะก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วเนาะที่ว่าเขาเจ้าเกี่ยวเนาะ แล้วก็ เก็บกู้ก็เป็นจำนวนหนึ่งแล้วเนาะแต่ว่ายัง ยังอีก จำนวนหนึ่งที่ว่ายังบ่ทัน ได้ทันได้เกี่ยวเทื่อเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าเวลาเราเลี้ยวไปนี่ป้าไฮเนาะทุกคน ความกว้างเนาะ และเขาก็กำลังสุกเรื่องตอนนี้ บางเจ้าเพิ่นก็กำลังเกี่ยวแล้วก็เก็บกูเนาะคือเจ้านี่ที่เฮามาพบนี่ก็เขาเจ้ากำลังกูเนาะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งเนาะ
ยายก็เรื่องที่ที่
นี่ทุกคนกองเขาของเพิ่น ขั้นตอนวิธีเพิ่นทำวิธีเพิ่นจะกออยู่ลุมอยู่แล้วเนาะเขาจะเก็บ เก็บเป็นฟอนเป็นฟอนมาแล้วเขาเจ้าก็จะเอามากองไว้นี่ เป็นชั้นเป็นชั้นขึ้นแล้วก็หลังจากที่ว่ามันใหญ่เลยแล้วเขาเจ้าก็ อ่าเฮ็ดตัวขั้นตอนสุดท้ายนะที่ว่าบ่เฮ็ด น่าสนใจเนาะเดี๋ยว เราถ้าเบิ่งนำกันว่าเขาเจ้าเฮ็ด เพราะว่ามันเป็นจอมแหลมๆไปคล้ายๆกับ คล้ายๆกับหมวกทุกคน ท้าเบิ่งเนาะ อันนี้จักตอกมัดเป็นบ่ ตอกมัดหั่นเนาะ นี่ทุกคน เพิ่นกำลังมัดจอมนี่ บ่ได้กระถามแล้วทุกคนว่าเฮ็ดเฮ็ดจอมแหลมๆมันเพื่อหยังเนาะเพื่อว่า อ่าเวลาฝนตกลงมานะบ่ให้มัน ค้างอยู่หั่นนะเนาะเฮ็ดแหลมๆแล้วเวลาฝนตก กรณีว่ามีฝนว่าซั่นๆเนาะมันก็จะไล่ออกมานอก ไล่ออกมานี่มันจะบ่ซึมลงสินะเนาะ นี่เนาะ เขาเจ้า ผู้หญิง ก็จะพากันเก็บเนาะ ส่วนผู้ชายก็บางคนก็ กองเนาะทุกคน เขาให้จะควนมันจะบ่ยาบทุกคน ตกได้หนึ่งก็ถือว่าหล่นเนาะสมพอว่าก็จะฟาดเอาแล้วมันอัน มันออกดีนะเนาะ นี่ ไม่จ้องนี่แข็งแห้งคักไม่จ้องเนี่ย แดดถือว่า ฮ้อนหลายทุกคน เขาเจ้าจะบ่ฟาดเทื่อเนาะ รอถ้าเกี่ยวแล้วหมดแล้วเขาเจ้าก็ค่อยฟาด แต่ว่าบางเฮ็ดบางบ้านนี้ เขาเก่าอยู่เราบ่หันหมดจะบ่ฟาดได้ทุกคนเนาะมีอยู่บ้านหนึ่งเนาะอยู่เมืองไสสถานนี่ มาเทไปเห็นมาแล้วเนาะ เขาจินสิฮอตฤดูใหม่แล้วยังบ่ทันไปฟาดเขาเด้อเขาจะจะกองไว้แนวนี้เนาะ เขาจะว่าฮีตว่าซั่นแหละเนาะเขาเก่าบ่หมดเราบ่ให้ตีบ่ให้ไปฟาดมากินใช่นะ เอามิดแต่ผู้กองเขาน่ะ นี่เริ่มเป็นทรงแล้วทุกคน เริ่มเป็นอมป่อมแล้วเนาะ โอ้จะเอาเฟืองเนาะทุกคนเฟืองที่ว่าฟาดแล้วแล้วนะมาไว้ตัวเทิงหันเนาะ อันนี้เอาเฟืองที่ว่าฟาดเขาออกแล้วนะ เขาเจ้าก็จะเอามา มัดไว้เทิงอีกเนาะ อ๋อห่างนั้นก็จะเอาเป็นกองพวกนี้ตึมกองหนึง
ตัวนั้นนะ
เจ้า
ไป ฟาดมัน
อ๋อเพิ่นสิเอาไปเพิ่นสิฟาดเนาะ
ฟาดไปเซไป บ้าน
อ๋อ กองนี้ถือว่าพอแต่ส่ำนี้สั้นๆเนาะทุกคนแล้วส่วนที่ว่ายังบ่ทันได้ฮอบนี่เพิ่นจะเอาไปฟาดมื้อนี้อ่ะ เดี๋ยวเบิ่ง เขาเจ้าฟาดเขาตื่มประมาณตอนแรกมื้อติเขาเจ้าค่อยจะฟาดนะแม่นบ่ ตอนแรกพุ่นแม่นบ่ ตอนแรกค่อยฟาดแม่นบ่
เที่ยง เข้าแล้วแรกกับปะ
อืม ตอนตอนยังเขียวๆนะแถวๆนี้บักงามๆทุกคนเนาะแต่ว่าเวลาออกห่วงมาเราก็ก็งามอยู่เนาะแต่ บ่เออแต่ตอนมันเขียวหำอิดนี่ป๊าตอนเพิ่นเสียหญ้าให้นะเนาะตอนที่ว่าบ่ถึกพามาหำอิดฮะ บริเวณนี้นะเนาะที่ว่าเขียวงามดีนะ ผ่านไปบ่พอจักเดือนหนึ่งทุกคนเนาะตอนนั้นมาเดือน เดือนเจ็ดบ่เดือนแปดบ่เนาะเดือนแปด เดือนนี้ก็เดือนสิบ สิฮอดเดือนสิบเอ็ด เขาก็ถือว่า สุกหมดแล้วเรื่องหมด อ๋อตัวนี้เพิ่นจะตีเนาะ อ๋อสิได้มาลักขุดมันเพิ่นกินแล้วนะ <laughs> เพิ่นปลูกมันเผาอยู่นี่ด้วย ซุ่มมันอยู่นี่เนาะ อ๋อตัวนี้เอาไปเฮิงมันหันแม่นบ่ อ๋อ ไปไปเบิ่งทุกคน แถวนี้บ่มีหมกแตงเนาะ
บ่มี
แถวผู้เลินบักแตงหลายก็แถวผู้เลินน่ะ
ตอนนี้ลำมีได้
ตั้งบ่ปลูกเนาะ
โอ้โหขึ้นมา
อ๋อ
เป็นเกลืออะไรใต้เลย
อืม ไฮเนินสูงนะทุกคน สูงสูงเนาะ สูงกว่าระดับน้ำทะเลก็ พันสามเนาะ พันสามเมตร เฉพาะเมืองไชสถานนะ สังเกตเบิ่งแต่จะมีมีแต่ มีแต่ดอยเนาะ จะบ่สังเกตเห็นบ่อนเพียงหรอกเนาะ ตัวตัวนั้นก็จะเป็นบานทุกคน บานอยู่พุ่นเนาะบานซ้ำแต่เนาะ เวลา ที่เพิ่นได้เขานะทุกคนเพิ่นฟาดแล้วแล้วเพิ่นใส่เป่าเนาะเพิ่นก็จะเปไปพุ่นแหละเนาะ บานอยู่พุ่นเนาะก็จะเปเป็นตามเส้นทางนี่แหละทุกคน <laughs> โอ้บ่ไหวเนาะ ทางนี้ลงไปลุมนี่ก็จะเป็น ลงไปอย่างเดียวเนาะ แล้วบัดขึ้นไปทางรถก็ขึ้นอย่างเดียวเนาะเทคมาบักมวยๆเนาะ <laughs> บ่ร้อนเนาะ อ๋อฮอนยามเขาจะเปเขานี่คือสิคือคืนคักเนาะ เพราะว่าให้อยู่บริเวณนี้หลายเนาะอ้ายเนาะ ให้บริเวณนี้หลายแล้วเวลาเพิ่นเปเขาคือสิเป็นแถวเลยแหละเนาะ <laughs> นี่เพิ่นเริ่มมันละทุกคน
กระเป๋าเขาหนึ่ง
เงินจำแพ้ละเกิน
ได้อำลายแต่นู้นแล้วกักมัน
ตอนมัดไม่เบอร์ นั่น
นี่ขั้นตอนขั้นตอนนี้จะเป็นแบบเห็ดแหลมๆไว้หึงมันหั้นนะเนาะ เผื่อว่าเวลาฝนตกลงมาเราจะบ่ให้ น้ำฝนซึมหั่นเนาะ
เข้าเม็ดน้อยนั่น
เออ
มันเม็ดเยอะ
มันมีตัวหนึงนะเมื่อวานเนี่ยมันใกล้มาให้นั้นมันเม็ดยาวๆ เวลาเรากินแล้วมันจะหอมๆเนาะ มันเข้ามายังบุ
อืม
เฮ้เพิ่นเริ่มมัดแล้วมัน บ่เน้นเนาะงามก็อย่าบ่งามก็อย่าเนาะ พอแต่อยู่เนาะ
ก็ไปให้มัน ฝนตกบุเปียกเลย แล้วแล้วนะ
เออ แต่ลอยแล้วแหละทุกคนช่วงนี้ฝนคือสิบ่ตกหรอกเนาะเพราะว่าแดด แดดหลายอีหลีมาเป็นอาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะ ฝนได้หยุดไปประมาณอาทิตย์ปลายแล้ว
บ่เรียนเลยตีมื้อนี้น่ะ แดดนี่
อ้าวอย่าว่าจั่งซั้นเดะ เพื่อความมั่นใจเนาะ ต้องได้เฮ็ด ขึ้นแล้วได้บัดนี้ แม่เพิ่นก็จะใส่หึง
มัดแม่ยังมัด
ต้องได้มัดสองคนเลยเนาะ ถือว่าใกล้จะสำเร็จขั้นตอนแล้วทุกคน ถือว่ามัดนี่ได้แล้วก็คือว่าเป็นทรงเลยได้บัดนี้ เป็นทรงหมวกแล้วได้บัดนี้
เอาหน้าเลยพี่
ยกมาขึ้นนี่ เอาเพิ่นนั่นล้ำมาเลยเพิ่น งบโคนล้ำเก๊กหนึ่ง โคนที่นั่น
บ่เคยมีบ่ว่ากองแนวนี้แล้วแล้วบัดสิมาตีแล้วมันมันล้มนะบ่มีเนาะ
บ่มีบนเพียงบนสั้นๆเนี่ยก็ ก็สร้างสิวะ เป็นก็ เฮ็ด ไปเยี่ยมเนี่ยวันโคตรมาตีเด้ บ่เครื่องร้องเฮ็ด ลำใส่ใส่ที่ตัวนี้ ตอนนั้นลำปอนปีอันเนี่ย
เฮ็ดหยังอีกตึมมันอันนี้ก็สิเอามาใส่อีกอีกตึมบัดหนึง โอ้เฮ็ด
ซอง
เฮ็ดซ่องสั่นเนาะโอ้
ทำนี่แหละ ยาวไปติ
ยาวโพดตัด ใบตอง ตอนนี้
นี่ เฮ็ดซ่องสั่นทุกคน
อืม
เพื่อว่าให้บ่ให้ให้มันหน้ากว่าเก่าสินะเนาะแล้วก็ให้เวลาฝนตกมาก็บ่ให้มันลงง่ายเนาะ
อ่านั่นแหละเวลาฝนตกมาแล้วก็ ให้มันเปียกตัวนี้นี่
โอ
มันซึมตัวนี้ลงไปแล้วก็
้
มันก็มาเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นนั้น
เออ
ให้มันเปียกนะ
เออๆไอเดียดีเว้ย
ไปหัดสืบทอดมา
เออ
แก้ผู้เฒ่ามันเฮ็ดเฮ็ดมา
เขาพาเฮ็ดเนาะ นี่ ลองยันเบิ่งก่อนว่ามันสิล่มบ่ซี่เนาะ ก็แน่นอยู่ได้เนาะ โอ้มีไม้อันนี้ยัดเข้าไปในอีกเนาะใส่เบื้องนั้นหัดไว้เนาะให้มันแน่นตึมโอ้ เออ โยนให้กันต่อเลย ทางนั้นก็จะขอกินเนาะ
เป็นนุ่มเป็นโค
อืม
เดี๋ยวก็ช่วยลงเครื่อง
ดีเลยสิได้เกี่ยวนำ เกี่ยวเข้ากอง นี่ขั้นตอนนี้งามแล้วได้ปะเนี่ยจอมมัน
ได้เป็นข้อได้
นี่ทุกคนขั้นตอนสุดท้ายเนาะตัวนี้จะ เลี้ยวเป็นพิเศษเนาะก็จะสูงๆ นี่เห็นไหม สุดแล้วตัวที่สอง แล้วก็จะมัดเลยได้บัดนี้ นี่ มีรูปทรงที่ว่าสวยงามแล้วปะเนี่ย โอ้เป็นรูปทรงที่ที่งามเลยปะเนี่ย <laughs> คือบ่ทุกคนคือหมวกบ่เนาะ หมวกที่ว่า อ่าจะสมัยตะกี้นะทหารใส่ไปรบน่ะเนาะคือเนาะ <laughs>